หลี่ซิเย่ตอนที่ 3041 คนนี้ข้าเป็นผู้คุ้มครอง หลี่ชิเย่เองก็พยักหน้าทีหนึ่งสำหรับการก่อกวนของกระบือดำขนาดใหญ่และกล่าวด้วยรอยยิ้มว่าเรื่องนี้สามารถมีได้และมีได้อย่างสิ้นเชิงหากแม่นางไม่มีความเห็นเป็นอื่นก็รับเอาไว้เถอะ พลันที่หลี่ชิเย่พูดคอนี้ออกมายิ่งทำให้ใบหน้าของราชันแท้จริงหลิงซินยิ่งแดงมากขึ้น เรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้ในเวลานี้คนที่ยิ่งรู้สึกอายเขินหนักมากกลับไม่ใช่ราชันแท้จริงหลิงซินกลับจะเป็นเด็กมหัศจรรย์สามตา เด็กมหัศจรรย์สามตามีสีหน้าที่แดงก่ำในมือถือหลิงจือวิเศษหิมะทองคำไฟศักดิ์สิทธิ์จ้องมองราชันแท้จริงหลิงซินและทำอะไรไม่ถูกในเวลานี้ในขณะนี้กลับกลายเป็นว่าเด็กมหัศจรรย์สามตาดูจะตื่นเต้นมากกว่าราชันแท้จริงหลิงซินอยู่มากทีเดียว ในฐานะที่เป็นผู้หญิงเมื่อเปรียบเทียบกับเด็กมหัศจรรย์สามตาที่ดั่งตอไม้แล้วราชันแท้จริงหลิงซินดูจะเยือกเย็นสุขุมกว่ากันไม่รู้เท่าไหร่ ข้าเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้อึดอัดใจไปครึ่งค่อนวันไม่รู้ว่าควรจะพูดอะไรดีแค่คำพูดที่ครบถ้วนสมบูรณ์คำหนึ่งยังพูดออกมาไม่ได้ เรื่องบ้านเจ้าน่ะสิแม้แต่กระบือดำขนาดใหญ่ก็ทนดูต่อไปไม่ไหวสายหน้าหัวเราะเยาะและด่าว่าแค่ขอแต่งงานกับคนที่ตนรักมันยากขนาดนี้เลยหรือ ชั่วดีอย่างไรเจ้าก็เป็นอัจฉริยะบุคคลที่ยากจะหาใดเทียมในล่า ขอแต่งงานเด็กมหัศจรรย์สามตาตื่นเต้นมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีกเมื่อคำคำนี้ถูกพูดออกมาใบหน้าแดงก่ำพูดติดติดขัดขัดค่าค่าค่า เวลานี้ทุกคนต่างจ้องมองมาที่พวกเขาในขณะนี้ต่อให้เป็นคนโง่ก็สามารถมองออกได้ว่าเด็กมหัศจรรย์สามตาชอบราชันแท้จริงหลิงซิน ขณะที่ราชันแท้จริงหลิงซินกลับดันเป็นคู่มั่นของเทพสงครามจินเปี้ยนเสียนี่ด้วยความสัมพันธ์เช่นนี้พลันกลับกลายเป็นเรื่องน่าสนใจยิ่ง แม้ว่าเรื่องราวลักษณะเช่นนี้ไม่รู้ว่าเกิดขึ้นจำนวนเท่าไรบนโลกมนุษย์แต่ว่าเมื่อเกิดบนตัวของพวกเด็กมหัศจรรย์สามตาก็จะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงไม่ว่าจะเป็นเด็กมหัศจรรย์สามตาหรือว่าราชันแท้จริงหลิงซินและหรือเทพสงครามจินเปี้ยนพวกเขาต่างก็เป็นผู้ที่มีชื่อเสียงโด่งดังปราศจากผู้ต่อกรแห่งยุคยิ่งไปกว่านั้นก็มีกำลังความสามารถของราชันแท้จริง ในบางแง่มุมแล้วการแต่งงานของพวกเขาไม่เพียงแทนตัวของพวกเขาเองเท่านั้นยังแทนผลประโยชน์ของระบบถ่ายทอดความคิดทางด้านลัทธิและนิกายและหรือการผูกสัมพันธ์กันระหว่างระบบถ่ายทอดความคิดทางด้านลัทธิทั้งสองอีกด้วย เวลานี้หากเด็กมหัศจรรย์สามตาแย่งผู้หญิงกับเทพสงครามจินเปี้ยนขึ้นมาจริงๆแล้วก็มันกลายเป็นเรื่องที่น่าสนใจอย่างยิ่งทีเดียว สีหน้าของอำมาตย์เต่าเปลี่ยนไปมากทีเดียวและดูเปิ้นยากทันทีสมควรทราบว่าในครั้งนั้นเขาเป็นผู้แทนของตำหนักศักดิ์สิทธิ์จินเปี้ยนไปเจรจาเรื่องนี้กับสวนอีเดนจนบรรลุผลสำเร็จถ้าหากเวลานี้เกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้นมาและเกิดปัญหาแทรกซ้อนขึ้นมาย่อมไม่เป็นผลดีต่อตำหนักศักดิ์สิทธิ์จินเปี้ยนสวนอีเดนสำนักเจ้าลัทธิทั้งสอง ในขณะนี้อำมาตย์เต่าโบกมือทีหนึ่งกองทัพเสินจุ้งงอพลันโอบล้อมเข้าไปจัดการล้อมเด็กมหัศจรรย์สามตาเอาไว้ในพริบตาเดียว ได้ยินเสียงตึงตึงตึงดังขึ้นเห็นทหารกองทัพเสินจุ้งงอชักอาวุธออกจากฝักพลันมองเห็นประกายดาบประกายเยือกเย็นแอวบวับเด็กมหัศจรรย์สามตาถูกล้อมเอาไว้ภายในค่ายกลใหญ่ อำมาตย์เต่าในตาของราชันแท้จริงหลิงซินเพ่งมองไปข้างหน้าและจับจ้องบนตัวของอำมาตย์เต่าเมื่อมองเห็นกองทัพเสินจุ้งงอที่ล้อมเด็กมหัศจรรย์สามตาเอาไว้เอ่ยขึ้นช้าๆว่าเจ้าคิดจะทำอะไร กราบทูลองค์หญิงนายท่านมีบัญชาหลินจือวิเศษหิมะทองคำไฟศักดิ์สิทธิ์ไม่ธรรมดาให้ข้าน้อยต้องนำกลับไปให้ได้อำมาตย์เต่าได้แสดงคารวะต่อราชันแท้จริงหลิงซิน แห่เจ้าหลานเต่ากลุ่มนี้ของตำหนักศักดิ์สิทธิ์จินเปี้ยนต้องการช่วงชิงโดยอาศัยอำนาจนะเนี่ยเด็กมหัศจรรย์สามตาหัวเราะเยาะเสียงดังเปี่ยมด้วยมาดและน้ำเสียงที่บ้าระห่ำเมื่อมองเห็นกองทัพเสินจุ้งงอที่ล้อมตนเองเอาไว้ ในขณะนี้เด็กมหัศจรรย์สามตาที่เปี่ยมด้วยมาดและน้ำเสียงที่บ้าระห่ำกับเด็กมหัศจรรย์สามตาที่พูดไม่เป็นและตื่นเต้นเรียกได้ว่าต่างกันราวฟ้ากับดิน เวลานี้อำมาตย์เต่าถือโอกาสแสดงคารวะต่อราชันแท้จริงหลิงซินอีกครั้งและกล่าวว่าองค์หญิงก่อนที่ข้าน้อยจะมานายท่านมีบัญชาทูลเชิญองค์หญิงไปสมทบกับท่านทันที คำพูดเช่นนี้ของอำมาตย์เต่าพลันทำให้แววตาของราชันแท้จริงหลิงซินดูเยือกเย็นกล่าวขึ้นช้าๆว่าความเคลื่อนไหวของข้าไม่จำเป็นต้องให้ผู้อื่นมาก้าวก่ายเจ้าถอยไป องค์หญิงงานเกี่ยวดองสมรสสองฝ่ายกำลังจะมีขึ้นเร็วๆนี้ขอองค์หญิงทรงเห็นแก่ผลประโยชน์ส่วนรวมอำมาตย์เต่าคารวะอีกครั้ง เรื่องเกี่ยวดองสมรสระหว่างนิกายเจ้าไปพูดกับเหล่าผู้อาวุโสท่าทีของราชันแท้จริงหลิงซินดูเข้มข่มผู้อื่นด้วยท่าทีหยิ่งยโสอนุภาพราชันยิ่งใหญ่ไพศาลแม้ว่าอำมาตย์เต่าจะมีกำลังความสามารถแข็งแกร่งมากกว่านี้แต่ว่าราชันแท้จริงหลิงซินยังคงไม่โกรธแต่เปี่ยมด้วยอำนาจยังคงมีท่าทีที่ข่มผู้อื่น สมควรทราบว่าราชันแท้จริงหลิงซินหาใช่เป็นผู้หญิงอ่อนแออะไรนั่นนางคือราชันแท้จริงคนหนึ่งต่อให้ทักษะไม่เท่ากับระดับบรรพบุรุษคงความอมตะตลอดกาลบางคนแต่ว่าอนาคตนางจะต้องแข็งแกร่งยิ่งกว่านี้จะแซงล้ำหน้าบรรพบุรุษคงความอมตะตลอดกาลจำนวนมาก ดังนั้นต่อให้อำมาตย์เต่าแข็งแกร่งมากกว่านี้ราชันแท้จริงหลิงซินก็ยังคงมองด้วยสายตาเย็นชาเช่นกัน สีหน้าของอำมาตย์เต่าเปลี่ยนไปมากทีเดียวเมื่อราชันแท้จริงหลิงซินพูดออกมาเช่นนี้แต่ว่าเขาก็ไม่สามารถทำอะไรราชันแท้จริงหลิงซินได้จะอย่างไรเสียนางยังไม่ได้แต่งเข้าตำหนักศักดิ์สิทธิ์จินเปี้ยนยังไม่ได้เป็นคนของตำหนักศักดิ์สิทธิ์จินเปี้ยนต่อให้แต่งเข้ามาแล้วนางก็จะเป็นนายหญิงของตำหนักศักดิ์สิทธิ์จินเปี้ยนเป็นนายของเขาอยู่ดี บรรดาผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ต่างมองตากันแอละกันขณะราชันแท้จริงหลิงซินพูดคำคำนี้ออกมาจากคำพูดเช่นนี้ทำให้ผู้คนจำนวนไม่น้อยฟังออกถึงแนวโน้มความเป็นไปหลายอย่าง มีแนวโน้มมีระดับบรรพบุรุษถึงกับพูดเสียงแผ่วเบาว่าเห็นทีต้องเกิดเหตุแทรกซ้อนขึ้นแล้วจะต้องก่อเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้น ผู้คนจำนวนมากล้วนเคยได้ยินมาว่าขณะที่ตำหนักศักดิ์สิทธิ์จินเปี้ยนเกี่ยวดองสมรสกับสวนอีเดนนั้นราชันแท้จริงหลิงซินยังไม่ได้สำเร็จเป็นราชันแท้จริงนางยังไม่ได้กุมอำนาจของสวนอีเดนในขณะนั้นนางยังคงเป็นเพียงศิษย์คนหนึ่งของสวนอีเดนเท่านั้นเอง ตัวของราชันแท้จริงหลิงซินเองไม่เห็นจะยินดีในเรื่องการมั่นหมายนี้แม้ว่าเทพสงครามจินเปี้ยนจะมีความยอดเยี่ยมก็ตามจะอย่างไรเสียตัวของราชันแท้จริงหลิงซินก็มีความยอดเยี่ยมเช่นกัน เวลานี้ราชันแท้จริงหลิงซินพูดเช่นนี้ออกมาต่อหน้าผู้คนสิ่งนี้ทำให้ผู้คนจำนวนไม่น้อยตระหนักได้ว่าดูท่าราชันแท้จริงหลิงซินจะไม่ชอบในการเกี่ยวดองสมรสเช่นนี้555ในเวลานี้เองเด็กมหัศจรรย์สามตาพลันหัวเราะเสียงดังขึ้นมาคำพูดเช่นนี้ของราชันแท้จริงหลิงซินมันคือการโดปอยาโดปอให้กับเขาพลันรู้สึกลิงโลดพลันรู้สึกตื่นเต้นดีใจอย่างยิ่ง นาทีนี้เด็กมหัศจรรย์สามตามีลักษณะท่าทางที่ฮึกเหิมและลำพองใจดวงตาคู่นั้นกวาดตามองหมางเมินทั่วล่าเปี่ยมด้วยลักษณะท่าทางที่โอหังโอดดีหัวเราะบ้าคลั่งทีหนึ่งและกล่าวว่าได้ยินชื่อเสียงของกองทัพเสินจุ้งงอมานานได้ชื่อว่าสามารถสังหารราชันแท้จริงในสายตาของเด็กมหัศจรรย์สามตาอย่างข้าแล้วก็เป็นเพียงชื่อเสียงจอมปลอมเท่านั้น ลงมือในเวลานี้สีหน้าของอำมาตย์เต่าดูน่าเกรงขามส่งเสียงเข้มขึ้นมา เสียงตูมดังสนั่นหวั่นไหวในพริบตาเดียวนั่นเองกองทัพเสินจุ้งงอได้ขับเคลื่อนค่ายกลใหญ่ในพริบตาเดียวนั่นเองลมปราณได้พุ่งขึ้นอย่างรุนแรงได้ยินเสียงเปรี้ยขึ้นสายฟ้าจำนวนนับไม่ถ้วนได้ผ่าลงมาตรงๆพลันพุ่งโจมตีท่ามกลางค่ายกล ตูมตูมตูมท่ามกลางเสียงดังตูมตามที่ตั้งของค่ายกลใหญ่เหมือนกลายเป็นมหาสมุทรฟ้าแลบสายฟ้าแลบจำนวนนับไม่ถ้วนวิ่งพล่านอย่างรุนแรงนาทีนี้มีร่างเงาสูงใหญ่สายหนึ่งลุกขึ้นยืนท่ามกลางค่ายกลใหญ่เหมือนเป็นมนุษย์ยักษ์ที่ถือกำเนิดขึ้นท่ามกลางทะเลฟ้าผ่า นี่มันตัวอะไรมีผู้ร้องเสียงหลงขึ้นมาเมื่อมองเห็นมนุษย์ยักษ์ที่ลุกขึ้นยืนจากท่ามกลางสายฟ้าผ่า ค่ายกลเทพขนาดยักษ์นี่แหละคือสุดยอดค่ายกลในล่าของกองทัพเสินจุ้งงอระดับบรรพบุรุษที่มีประสบการณ์กับค่ายกลใหญ่ที่มีชื่อเสียงโด่งดังของกองทัพเสินจุ้งงอเปิดโปงออกมาทันที ปังเสียงหนึ่งดังขึ้นมองเห็นค่ายกลเทพขนาดยักษ์ที่ภายใต้การขับเคลื่อนเทพขนาดยักษ์หนึ่งฝ่ามือที่ฟันลงมาภายใต้หนึ่งฝ่ามือฟ้าแลบดั่งน้ำตกรุนแรงที่พุ่งเข้าโจมตีต่อเด็กมหัศจรรย์สามตา ข่าวลือเท่านั้นเองเด็กมหัศจรรย์สามตาหัวเราะเสียงดังพริบตาเดียวนั่นเองท่าทีที่โอหัวอวดดีพลันระเบิดขึ้นได้ยินเสียงตูมดังสนั่นหวั่นไหวปรากฏเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์พวยพุ่งขึ้นทั่วตัวเขาก็คือเทพขนาดยักษ์คนหนึ่ง ในพริบตาเดียวนั่นเองเด็กมหัศจรรย์สามตาได้พวยพุ่งลมปราณที่ปราศจากผู้เทียบเทียมออกมาทั่วตัวกลิ่นอายคงความอมตะตลอดกาลเสมือนดังคลื่นที่ไล่หลังตามกันมาซัดใส่ทุกๆคน แม้เด็กมหัศจรรย์สามตาจะมีอายุน้อยแต่ว่าอย่าลืมว่าเขาคือระดับคงความอมตะตลอดกาลกำลังความสามารถของเขาหาใช่เป็นการคุยโตโอ้อวดยิ่งไม่ใช่เป็นผู้ที่มีชื่อเสียงจอมปลอม เสียงปังดังขึ้นสนั่นหวั่นไหวสั่นสะเทือนฟ้าดินในพริบตาเดียวนั่นเองเด็กมหัศจรรย์สามตาอาศัยมือเปล่ารับมือกับค่ายกลเทพยักษ์ตรงๆแค่หนึ่งฝ่ามือก็ต้านการโจมตีลงมาของค่ายกลเทพยักษ์ ดูฝีมือข้าเด็กมหัศจรรย์สามตาคำรามเสียงยาวลักษณะท่าทางฮึกเหิมและลำพองใจฟ้าดินเคลื่อนไปตามจังหวะการก้าวเดินได้ยินเสียงแว้งดังขึ้นเสียงหนึ่งฝ่ามือของเขาพลันกดลงสุริยันจันทราและดวงดาวล้วนรวมตัวกันอยู่ท่ามกลางฝ่ามือของเขาสายทางเคลื่อนไปตามการก้าวเดินเด็กมหัศจรรย์สามตา191สายทางด้วยจังหวะการย่างก้าวที่ลึกซึ้งยอดเยี่ยมอย่างยิ่งก้าวเข้าไปอยู่ท่ามกลางค่ายกลเทพยักษ์ของกองทัพเสรินจุ้งงอ ปังปังปังเสียงโจมตีดังขึ้นเป็นระลอกเด็กมหัศจรรย์สามตา191โจมตีสังหารค่อยๆแตกละเอียดทีละช่วงเพียงชั่วพริบตาเดียวเท่านั้นเขาก็สามารถบุกสังหารเข้าไปยังแกนกลางของค่ายกลเทพยักษ์ภายใต้การโจมตีต่อเนื่องทีละช่วงช่วงพลันทำลายค่ายกลเทพยักษ์จนแตกละเอียด ได้ยินเสียงดังตูมสนั่นหวั่นไหวค่ายกลเทพยักษ์ทั้งหมดแตกละเอียดมองเห็นมนุษย์ยักษ์ที่มีสายฟ้าล้มลงตึงเมื่อค่ายกลแตกละเอียดพลันทำให้ทหารของกองทัพเสรินจุ้งงอถูกเปิดเผยออกมาตรงหน้าเด็กมหัศจรรย์สามตา แม้ว่าค่ายกลเทพยักษ์จะมีความลึกซึ้งยอดเยี่ยมอย่างยิ่งแต่ว่าอย่าลืมไปว่าดวงตาทองคำของเด็กมหัศจรรย์สามตาสามารถทำลายความไม่จริงทุกอย่างได้สามารถวิวัฒนาการและคำนวณทุกสิ่งเมื่อเด็กมหัศจรรย์สามตาจ้องมองไปนั้นความลึกซึ้งยอดเยี่ยมทั้งหมดของค่ายกลเทพยักษ์ถูกเขามองจนทะลุปลุกโปร่งดังนั้นเขาจึงสามารถบุกสังหารเข้าไปในค่ายกลเทพยักษ์ภายในเสี้ยววินาทีและทำลายค่ายกลเทพยักษ์ได้ทั้งหมด ข้าเด็กมหัศจรรย์สามตาคำรามเสียงยาวมือขนาดใหญ่พลันรวบเอาสายฟ้าที่กองทัพเสรินจุ้งงอนำมาแต่เดิมเข้าไปอยู่ในมือของเด็กมหัศจรรย์สามตา ได้ยินเสียงเปรี้ยดังขึ้นสายฟ้าทั้งหมดเสมือนดังน้ำหลากที่พุ่งโจมตีออกไปยังกองทัพเสรินจุ้งงอ อากกในเวลานี้เสียงร้องน่าเวทนาดังขึ้นลงสลับทหารของกองทัพเสรินจุ้งงอจำนวนไม่น้อยถูกสายฟ้าแทงทะลุอกล้มลงจมกองเลือดท่ามกลางเสียงร้องที่น่าเวทนา อย่าได้ทำร้ายคนในพริบตาเดียวนั่นเองจากการที่อำมาตย์เต่าร้องเสียงดังขึ้นมาปรากฏโล่ขนาดยักษ์ที่ลอยเข้ามาได้ยินเสียงปังดังขึ้นเสียงหนึ่งเข้าขวางน้ำหลากสายฟ้าที่โจมตีมาจากเด็กมหัศจรรย์สามตาเอาไว้ ผู้ลงมือก็คืออำมาตย์เต่านั่นเองพลันที่เขาลงมือก็ได้ช่วยชีวิตผู้ที่ยังคงรอดชีวิตอื่นๆของกองทัพเสินจุ้งงอเอาไว้ ที่แท้ก็ไอ้เลวคนนี้นี่เองเมื่อเด็กมหัศจรรย์สามตาเห็นอำมาตย์เต่าแล้วหัวเราะเยาะทีหนึ่งและกล่าวว่าต่อให้วันนี้ข้าเจ้าไม่ได้วันหน้าก็จะสังหารเจ้า แหวาจาสามหาวยิ่งนักอำมาตย์เต่าหัวเราะหน้าครั่นคร้ามเย็นชาและกล่าวว่าเกรงว่าเจ้าจะไม่มีวันหน้าแล้ว อาศัยเจ้าน่ะหรือเด็กมหัศจรรย์สามตาหัวเราะเสียงดังมองดูอำมาตย์เต่าทีหนึ่งหัวเราะเสียงดังอย่างโอหังอวดดีและกล่าวว่าอาศัยเจ้ายังสังหารข้าไม่ได้หากข้าสังหารเจ้ายังมีความเป็นไปได้7 ส่วน นับรวมข้าอีกคนจะเป็นไร ในเวลานี้เสียงที่เอ้อระเหยดังขึ้นปรากฏคน3 คนได้ก้าวออกมาจากทะเลสาบ ผู้ที่ก้าวออกมาก็คือเทพสวรรค์กระบี่ครึ่งเล่มเสินกู่จ้านและกระบี่เหินเทียนเจียว เมื่อครู่นี้เทพสวรรค์กระบี่ครึ่งเล่มยังได้ช่วยเหลือพวกเสินกู่จ้านและกระบี่เหินเทียนเจียวอีกแรงให้พวกเขาได้หลุดพ้นจากการทำความลำบากใจของน้ำพุลาวา ตอนที่ 3042 ข้าพูดแล้วคนอื่นต้องทำตาม พวกเทพสวรรค์กระบี่ครึ่งเล่ม3 คนก้าวออกมาจากทะเลสาบเทพสวรรค์กระบี่ครึ่งเล่มนั้นไม่ต้องพูดถึงให้มากความเขาตั้งใจต้องสังหารเด็กมหัศจรรย์สามตาให้ได้อยู่แล้วอีกทั้งในเวลานี้เสินกู่จ้านและกระบี่เหินเทียนเจียวก็มีท่าทีที่ไม่เป็นมิตรกับเด็กมหัศจรรย์สามตาแล้วเช่นกัน นาทีนี้แม้ว่าเสินกู่จ้านและกระบี่เหินเทียนเจียวไม่ได้ลงมือแต่ว่าพวกเขาต่างยึดตำแหน่งเอาไว้ด้านหนึ่งกลายเป็นรูปสามเหลี่ยมออกลักษณะล้อมเด็กมหัศจรรย์สามตาเอาไว้ เด็กมหัศจรรย์สามตาอันตรายแล้วล่ะทุกคนที่มองเห็นภาพนี้แล้วต่างก็เข้าใจได้ว่าพวกเทพสวรรค์กระบี่ครึ่งเล่มไม่ต้องการให้เด็กมหัศจรรย์สามตามีชีวิตออกไปจากที่นี่ เทพสวรรค์กระบี่ครึ่งเล่มต้องการสังหารเด็กมหัศจรรย์สามตาเป็นสิ่งทุกคนสามารถเข้าใจได้จะอย่างไรเสียเขาย่อมไม่ต้องการเห็นเด็กมหัศจรรย์สามตาแย่งผู้หญิงกับเทพสงครามจินเปี้ยนซึ่งเป็นศิษย์น้องของเขาการสังหารเด็กมหัศจรรย์สามตาเป็นการตัดปัญหาที่จะเกิดขึ้นภายหลัง ขณะที่เสินกู่จ้านและกระบี่เหินเทียนเจียวถูกเด็กมหัศจรรย์สามตาหลอกทำร้ายไปทีหนึ่งเมื่อครู่ต้องเสียเปรียบให้กับเด็กมหัศจรรย์สามตาพวกเขาย่อมไม่มีความเป็นมิตรสำหรับเด็กมหัศจรรย์สามตาอยู่แล้ว ทำไมหรือพวกเจ้าจะเข้ามาพร้อมๆกันหรือดวงตาทั้งสองของเด็กมหัศจรรย์สามตาเพ่งตรงไปข้างหน้ามองไปรอบๆและหัวเราะเสียงดังขึ้นมาในเวลานี้แม้ว่าเขาจะถูกอำมาตย์เต่าและเทพสวรรค์กระบี่ครึ่งเล่มล้อมเอาไว้ก็ไม่มีท่าทีหวั่นเกรงแม้แต่น้อยยังคงมีลักษณะท่าทางที่ฮึกเหิมลำพองใจยังคงมีลักษณะท่าทางที่โอหังอวดดีเต็มเปี่ยม คงไม่ถึงขั้นต้องเข้าไปพร้อมกันเสินกู่จ้านยิ้มกล่าวเรียบเฉยขึ้นมาว่าข้าไม่ได้ประสงค์ร้ายต่อสหายสามตาแต่ว่าสหายสามตาต้องส่งมอบหลินจือวิเศษหิมะทองคำไฟศักดิ์สิทธิ์ออกมาขอเพียงสหายมอบหลินจือเซียนต้นนี้ออกมาข้าจะสะบัดก้นจากไปทันที แห่เท่าหากข้าไม่มอบมันออกมาล่ะเด็กมหัศจรรย์สามตาหัวเราะเยาะและดูแคลนดวงตาทั้งสองของเสินกู่จ้านพลันดูน่าเกรงขามเปี่ยมด้วยปณิธานการฆ่าและกล่าวเสียงทุ้มต่ำว่าถ้าเช่นนั้นได้แต่ล่วงเกินแล้วจะอย่างไรเสียข้าเองก็ต้องการในหลินจือวิเศษหิมะทองคำไฟศักดิ์สิทธิ์มาก การอาศัยกำลังแย่งชิงแล้วมาพูดเสียยิ่งใหญ่มีคุณธรรมได้ก็คงมีเพียงแคว้นเสินฉีเจียงเท่านั้นที่ทำได้เด็กมหัศจรรย์สามตากล่าวหัวเราะเยาะ ปลาใหญ่กินปลาเล็กมันคือหลักกฎเกณฑ์อยู่แล้วเสินกู่จ้านก็ไม่ได้แสดงอาการโกรธยิ่งกว่านั้นยังไม่ได้หน้าแดงท่าทางไม่สะทกสะท้าน แน่นอนคำพูดลักษณะเช่นนี้ก็ทำให้ผู้คนไม่สามารถโต้เถียงได้จะอย่างไรเสียในโลกของผู้บำเพ็ญตนก็เป็นลักษณะของปลาใหญ่กินปลาเล็กมาโดยตลอดเพียงแต่ผู้คนจำนวนมากไม่พูดเฉลยออกมาเท่านั้น แหเป็นความจริงที่พวกเจ้ามีคนมากเด็กมหัศจรรย์สามตามองดูพวกเขาแล้วหัวเราะเยาะทีหนึ่งและกล่าวหน้าเกรงขามว่าเกรงว่าพวกเจ้าคิดจะรั้งตัวข้าเอาไว้คงยากนะหากพลาดโอกาสวันนี้ไปแล้ววันหน้าข้าจะต้องเอาคืนทีละคนทีละคนแน่นอน ที่สหายคิดก็ไม่ผิดเสินกู่จ้านหัวเราะอย่างทรนงและกล่าวว่าข้าก็รู้ว่าดวงตาทองคำของสหายยอดเยี่ยมมากดังนั้นข้าจึงเว้นช่องให้กับสหายเอาไว้ ในเวลานี้เสินกู่จ้านยื่นมือออกไปได้ยินเสียงปู่ดังขึ้นมองเห็นระหว่างฟ้าดินปรากฏประกายขึ้นมาพื้นที่แห่งนี้ปรากฏเป็นแคว้นโบราณลอยขึ้นเหมือนมีกำแพงศักดิ์สิทธิ์ไร้รูปได้กั้นขวางพื้นที่ทั้งหมดเอาไว้ ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ไม่ว่าเจ้าจะไปยังทิศทางใดก็ตามเจ้าก็เหมือถูกกำแพงศักดิ์สิทธิ์กั้นขวางเอาไว้ต่อให้ข้ามกำแพงออกไปด้านล่างเท้าก็ยังคงเป็นแคว้นโบราณที่ไม่มีสิ้นสุดเจ้าจะไม่สามารถหลบหนีไปจากแคว้นโบราณเช่นนี้อยู่แล้ว แคว้นโบราณห้ามฟ้าระดับบรรพบุรุษรู้สึกหวั่นไหวในใจเมื่อมองเห็นวิธีการปิดกั้นลักษณะเช่นนี้กล่าวด้วยท่าทีตระหนกว่านี่คือสุดยอดวิชาเฉพาะของหยวนเต้า ผู้คนจำนวนไม่น้อยรู้สึกหวั่นไหวในใจเมื่อได้ยินคำพูดเช่นนี้ชื่อของหยวนเต้านั้นสยบเป็นนิรันดร์พลันที่เสินกู่จ้านลงมือก็สำแดงสุดยอดวิชาเฉพาะของหยวนเต้าย่อมสามารถมองออกได้ว่ากำลังความสามารถของเขานั้นแข็งแกร่งเพียงใดแล้ว เป็นความจริงที่ดวงตาทองคำของสหายนั้นยอดเยี่ยมมากเสินกู่จ้านเอ่ยขึ้นช้าๆว่าแต่ว่าคิดจะทำลายแคว้นโบราณห้ามฟ้าของข้าเกรงจะไม่ง่ายนักสหายไม่สามารถทำลายภายในช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วหลบหนีไปได้ ดวงตาทองคำของเด็กมหัศจรรย์สามตาส่งประกายแอวบวับทีหนึ่งมองดูกำแพงศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บริเวณนั้นแล้วกล่าวเสียงเย็นชาว่าช่างเป็นแคว้นโบราณห้ามฟ้าที่ดีเหลือเกิน เหมือนที่เสินกู่จ้านได้พูดเอาไว้อย่างนั้นดวงตาทองคำของเขาไม่สามารถทำลายแคว้นโบราณห้ามฟ้าภายในเวลาอันสั้น ดังที่ข้าได้พูดเอาไว้สหายยายไม่มอบหลินจือวิเศษหิมะทองคำไฟศักดิ์สิทธิ์ออกมาเล่าหลังจากนี้เจ้ากับข้าก็คือน้ำบ่อไม่ยุ่งกับน้ำคลองเสินกู่จ้านยิ้มอย่างสูงส่งและงดงาม นาทีนี้ทุกคนต่างกลั้นลมหายใจเอาไว้ทุกคนต่างรู้ว่าหากสู้กันซึ่งหน้าเด็กมหัศจรรย์สามตาไม่ใช่คู่ต่อสู้ของพวกเทพสวรรค์กระบี่ครึ่งเล่มเด็ดขาดเมื่อสู้กันจนถึงที่สุดเด็กมหัศจรรย์สามตาต้องตายอย่างไม่ต้องสงสัย แต่ว่าอาศัยกำลังความสามารถและของวิเศษที่เด็กมหัศจรรย์สามตามีอยู่หากเขาต้องการหลบหนีไปแล้วก็ไม่แน่เสมอไปว่าพวกของเทพสวรรค์กระบี่ครึ่งเล่มจะรั้งตัวเขาเอาไว้ได้แต่ทว่าเวลานี้เสินกู่จ้านอาศัยแคว้นโบราณห้ามฟ้าที่เป็นสุดยอดวิชาปิดกั้นฟ้าดินเอาไว้หากเด็กมหัศจรรย์สามตาคิดจะหนีก็ยากขึ้นมากทีเดียว เวลานี้หากเด็กมหัศจรรย์สามตาคิดจะมีชีวิตอยู่ต่อไปวิธีการที่ดีที่สุดก็คือมอบหลินจือวิเศษหิมะทองคำไฟศักดิ์สิทธิ์ออกมาให้กับเสินกู่จ้าน เสินกู่จ้านยิ้มนิดหนึ่งเหมือนมีความมั่นใจอย่างยิ่งเขารู้ดีว่าหากเด็กมหัศจรรย์สามตาต้องการมีชีวิตรอดต่อไปจะต้องมอบหลินจือวิเศษหิมะทองคำไฟศักดิ์สิทธิ์ออกมา ขณะที่ในขณะนี้เทพสวรรค์กระบี่ครึ่งเล่มก็จะไม่หักหน้ากับเขาอย่างเปิดเผยความตั้งใจของเขาคือสังหารเด็กมหัศจรรย์สามตาจะไม่ยอมเพิ่มศัตรูที่กล้าแข็งขึ้นมาอีกคนแน่ ย่อมไม่ต้องสงสัยว่าภายใต้สถานการณ์เช่นนี้หลินจือวิเศษหิมะทองคำไฟศักดิ์สิทธิ์จะต้องเป็นหมูในอวยของเขาเป็นแน่แท้แล้ว เทพสวรรค์กระบี่ครึ่งเล่มยืนท่าทีเย็นชาอยู่ตรงนั้นโดยไม่ได้ออกปากห้ามปรามการแลกเปลี่ยนของเสินกู่จ้านในขณะนี้เขาก็ไม่ต้องการสร้างศัตรูที่กล้าแข็งอย่างเสินกู่จ้านเขาเพียงต้องการสังหารเด็กมหัศจรรย์สามตาก็พอแล้ว แหเห็นทีวันนี้ข้าคิดจะไม่มอบออกมาก็คงยากนะเนี่ยเด็กมหัศจรรย์สามตาหัวเราะเยาะทีหนึ่ง ผู้รู้จักกาลเทศะเป็นยอดคนเสินกู่จ้านกล่าวเอ้อระเหยว่าอีกอย่างการพลาดท่าเสียทีชั่วขณะก็ใช่เป็นเรื่องน่าอับอายเมื่อครู่สหายก็กักขังพวกเราอยู่ในน้ำพุลาวามิใช่หรือเรื่องราวบนโลกและโชคชะตาผู้คนมักจะแปรเปลี่ยนไปอยู่เสมอสหายเองก็ไม่ต้องไปคิดมาก เวลานี้เสินกู่จ้านเรียกได้ว่าถือไพ่เหนือกว่าเรียกว่าหลินจือเซียนนั้นคว้าเอามาได้โดยไม่ต้องเปลืองแรงและเขาก็มีความมั่นใจและไม่สะทกสะท้าน อาศัยพวกมากหรือในเวลานี้เองราชันแท้จริงหลิงซินกล่าวเรียบเฉยเย็นชาขึ้นมาได้ยินเสียงแว้งดังขึ้นปีกทองคำคู่นั้นของนางกางออกปรากฏประกายทองคำเจิดจ้า เวลานี้ราชันแท้จริงหลิงซินยืนอยู่ข้างเด็กมหัศจรรย์สามตาพลันดึงดูดสายตาของทุกคนเอาไว้ แน่นอนอำมาตย์เต่าเทพสวรรค์กระบี่ครึ่งเล่มทั้งสองคนล้วนมีสีหน้าที่ปั้นยากมากแต่ว่าพวกเขาก็จนด้วยเกล้าต่อให้เป็นคู่มั่นของเทพสงครามจินเปี้ยนพวกเขาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปก้าวก่ายการกระทำของราชันแท้จริงหลิงซิน 555 ในเวลานี้เด็กมหัศจรรย์สามตาเสมือนหนึ่งได้โดปอยาโดปอเข้าไปอย่างนั้นเนื่องจากในเวลานี้ราชันแท้จริงหลิงซินยังสามารถยืนอยู่ข้างเขาได้กล่าวสำหรับเขาแล้วนับว่าเพียงพอแล้วมีราชันแท้จริงหลิงซินอยู่ด้วยต่อให้ต้องเป็นศัตรูกับผู้คนทั่วล่าเขาก็เปี่ยมด้วยปณิธานการต่อสู้โดยไม่หวั่นเกรงอะไรในใจเลยแม้แต่น้อย นาทีนี้เด็กมหัศจรรย์สามตาหัวเราะอย่างบ้าคลั่งมีความฮึกเหิมเต็มที่มีท่าทีที่หมางเมินทั่วล่ากล่าวอย่างทรนงว่าพวกเจ้าเข้ามาพร้อมๆกันก็แล้วกัน คนอย่างเด็กมหัศจรรย์สามตาใช่จะเป็นคนที่กลัวมีเรื่อง พวกของเทพสวรรค์กระบี่ครึ่งเล่มเพ่งสายตาไปข้างหน้าในเวลานี้พวกเขาได้แลกเปลี่ยนสายตาทีหนึ่ง สหายหลิงซินเรื่องของพวกผู้ชายเสงเครงผู้หญิงอย่างพวกเราจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวด้วยขณะที่สถานการณ์กำลังตึงเครียดกระบี่เหินเทียนเจียวได้กล่าวยิ้มแต้ต่อราชันแท้จริงหลิงซิน เวลานี้กระบี่เหินเทียนเจียวได้ขวางอยู่ด้านหน้าของราชันแท้จริงหลิงซินย่อมไม่ต้องสงสัยกระบี่เหินเทียนเจียวต้องการรับมือกับราชันแท้จริงหลิงซินขณะที่พวกของเทพสวรรค์กระบี่ครึ่งเล่มทั้งสามคนร่วมมือกันสังหารเด็กมหัศจรรย์สามตา หากเทียนเจียวต้องการสู้ข้าเล่นด้วยก็แล้วกันราชันแท้จริงหลิงซินพูดเรียบเฉยขึ้นคำพูดก็แข็งแกร่งมีพลังนางที่อยู่ในฐานะที่เป็นราชันแท้จริงมีอุปสรรคใดที่ไม่เคยพบเจอมาก่อนเล่า หากสหายหลิงซินสนใจข้าก็จะเล่นเป็นเพื่อนด้วยกระบี่เหินเทียนเจียวก็เป็นคนเปี่ยมด้วยความอวดดีเวลานี้นางยิ้มเยาะและมีท่าที่เย็นชา ลงมือเถอะในเวลานี้ดวงตาทั้งสองของเทพสวรรค์กระบี่ครึ่งเล่มเยือกเย็นปณิธานการฆ่าวูบว่ากล่าวสำหรับเขาแล้ววันนี้ต้องสังหารเด็กมหัศจรรย์สามตาให้ได้ ในเวลานี้บรรยากาศหนักแน่นจนถึงที่สุดไม่ว่าใครก็มองออกว่าต่อให้ราชันแท้จริงหลิงซินในขณะนี้แอนนอกรับเด็กมหัศจรรย์สามตาอย่างเต็มที่แต่ว่าการร่วมมือของพวกเขาทั้งสองคนยังคงไม่ใช่คู่ต่อสู้ของพวกเทพสวรรค์กระบี่ครึ่งเล่มสี่คน เจ้าหนูสามตาเจ้าตายไปดูจะไม่มีอะไรนักในเวลานี้เสียงที่เอ้อระเหยเสียงหนึ่งดังขึ้นแต่ว่าเจ้าจะทำให้แม่นางหลิงซินต้องพลอยเดือดร้อนกระมัง ผู้ที่พูดคำคำนี้ก็คือกระบือดำขนาดใหญ่นั่นเอง คำพูดเช่นนี้ของกระบือดำขนาดใหญ่พลันทำให้ท่าทีของเด็กมหัศจรรย์สามตาต้องชะงักและสะดุ้งในใจกล่าวสำหรับเขาแล้วการที่มีราชันแท้จริงหลิงซินอยู่ข้างกายทุกอย่างก็เพียงพอแล้วแต่ทว่าหากจะต้องทำให้ราชันแท้จริงหลิงซินพลอยเดือดร้อนไปด้วยแล้วก็ คราวนี้พลันทำให้เด็กมหัศจรรย์สามตาเกิดความลังเลขึ้นมาแล้ว ลังเลบ้านเจ้าน่ะสิกระบือดำขนาดใหญ่หัวเราะเย็นชาว่าไม่เห็นหรือไงว่าท่านปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่อยู่ที่นี่ ยอมอ่อนข้อให้กับท่านปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ทุกอย่างก็จะแก้ไขได้ทันทีไร้สมอง คำพูดเช่นนี้ของกระบือดำขนาดใหญ่พลันเตือนสติเด็กมหัศจรรย์สามตาเขาอดที่จะมองไปยังหลี่ชิเย่ เด็กมหัศจรรย์สามตาในฐานะที่เป็นสุดยอดอัจฉริยะบุคคลและตัวเขาก็เป็นผู้ที่เปี่ยมด้วยความโอหังอวดดีคนหนึ่งเช่นเดียวกันเขาจะไม่ยอมก้มหัวให้กับใครง่ายดายแต่ว่าหากเพื่อราชันแท้จริงหลิงซิน เดินมานี่สิเมื่อหลี่ชิเย่มองเห็นท่าทางที่ขอความช่วยเหลือของเด็กมหัศจรรย์สามตาแล้วจึงยิ้มนิดหนึ่งและกล่าวว่าวันนี้ข้าพูดแล้วคนอื่นต้องทำตาม มีข้าคุ้มครองพวกเจ้าแห่ได้ยินแล้วสิเมื่อท่านปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ออกปากแล้วพวกเจ้าที่เป็นคู่รักน้อยรักน้อยก็วางใจได้เต็มที่เรื่องของพวกเจ้าสำเร็จแล้วกระบือดำขนาดใหญ่หัวเราะแห่แห่ว่าพวกเจ้าทั้งสองสามารถอยู่ด้วยกันต่อไปใครกล้าแยกจากพวกเจ้านิ้วมือนิ้วเดียวของท่านปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่จะสังหารพวกเขาเสีย การที่พวกของหลี่ชิเย่พลันยื่นมือเข้ามาสอดทำให้สีหน้าของพวกเทพสวรรค์กระบี่ครึ่งเล่มเปลี่ยนไป สหายนี่เป็นเรื่องบุญคุณความแค้นส่วนตัวของพวกเราไม่เกี่ยวข้องอะไรกับสหายดวงตาทั้งสองของเทพสวรรค์กระบี่ครึ่งเล่มเพ่งไปข้างหน้าและกล่าวน้ำเสียงเย็นชาขึ้นมา ข้าพูดแล้วทุกคนต้องทำตามหลี่ชิเย่กล่าวเรียบเฉยว่าถ้าหากพวกเจ้ารู้จักกาลเทศะก็ไสหัวไปเดี๋ยวนี้ข้าจะถือว่าไม่มีเรื่องใดๆเกิดขึ้นหากไม่ข้าก็จะเหยียบข้ามศพของพวกเจ้าไป คำพูดที่เอ้อระเหยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ว่าเปี่ยมด้วยกลิ่นคาวเลือดทรนงไร้ความปราณี ใช้อำนาจบาดใหญ่นี่แหละคือคนโหดอันดับหนึ่งมีผู้ยกนิ้วโป้งให้เมื่อได้เห็นหลี่ชิเย่ทำการดูแคลนพวกของเทพสวรรค์กระบี่ครึ่งเล่มอย่างสิ้นเชิง นี่มันมุทะลุดุดันเกินไปแล้วกระมังพลันก็ล่วงเกินแคว้นเสินฉีเจียงตำหนักศักดิ์สิทธิ์จินเปี้ยนและยังมีสีซีด้วยมียอดฝีมือถึงกับพึมพำขึ้นมา นี่นับเป็นอะไรได้สมควรทราบว่าเขาน่ะคือผู้ชายที่อาศัยมือข้างเดียวสังหารร่างจำแลงของเทพสงครามจินเปี้ยนและหมิงหวังฝอยิ่งไปกว่านั้นเบื้องหลังของเขายังมีนางฟ้าหอวู่สิงหนุนหลังตำหนักศักดิ์สิทธิ์จินเปี้ยนนับเป็นอะไรได้มีระดับบรรพบุรุษที่มองเห็นได้ชัดเจนและทะลุปลุกโปร่งมากกว่าได้เอ่ยขึ้นช้าๆคำพูดที่ถืออำนาจบาดใหญ่เช่นนี้ของหลี่ชิเย่พลันทำให้สีหน้าของพวกเทพสวรรค์กระบี่ครึ่งเล่มดูไม่จืดถึงขีดสุด